สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ กลับมาแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะ ก็ก่อนอื่นคงต้องซิงเจียอยู่อีซิงนี่หัวใจค่ะนะคะ ก็ขอให้ทุกคนรวยรวยเฮงเฮงค่ะนะคะอังเป้าตุตุไก่ นะคะ ก็ให้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ ลูกหลานเต็มบ้าน ลูกหลานเต็มเมือง <laughs> ไม่ดีมั้งเอารวยเต็มบ้านเต็มเมืองดีกว่านะคะ ประมาณนั้นเนาะก็ให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะคะ ในช่วงของเทศกาลตรุษจีนปีนี้นะคะนะก็ขอให้ได้รับอังเปาตู้ตัวไก่นะคะ ประมาณนั้นเนาะโอเคค่ะก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนละกันนะคะ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นชมรมที่สอนว่าด้วยวิชายิปซีถอรหัสเจ็ดตัวเก้าฐานโหราศาสตร์ไทยไพ่ออราเคิลอ่า ลายมือโง่เฮงนะคะ อยากเรียนวิชาไหนก็ติดตามเข้ามาได้นะคะ ประมาณนั้น แต่วิชาที่ฮิตฮิตมากเลยนะตอนนี้เนี่ยที่คนให้ความสนใจมากๆ คือวิชาดาวนำโชคค่ะ เพราะอะไรหรอ ก็เพราะว่าวิชาเนี่ยมันแม่นมาก <laughs> แม่นมากแม่นถึงที่สุดเลยนะคะ ประมาณนั้นเลยเนาะนะคะ ก็ถ้าใครเป็น เอฟ ซี แล้วจะจับ จับประเด็นของอาจารย์ต่ายได้เนี่ยจะบอกได้เลยว่าแม่นสุดๆนะคะ ประมาณนั้นเลยเนาะแล้วก็ วิชานี้ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนก็เข้ามาเรียนได้นะคะ เรียนตัวต่อตัวเลยนะ เรียนส่วนตัวกันเนาะแล้วก็อีกวิชาหนึ่งเป็นวิชาที่แบบไม่พูดถึงไม่ได้แล้วคนเรียนฮือฮามากเลย ก็คือวิชายิปสูตรหนึ่งนะคะสูตรหนึ่งเนี่ยมันเป็นวิชาที่ว่าด้วยการเอาเอาตารางสูตรหนึ่งเนี่ยค่ะ เอาตารางสูตรหนึ่งเนี่ยเข้ามาคำนวณเนาะบอกได้เลยว่าความแม่นแม่นมากมายนะคะ อย่างรอบรอบนี้ค่ะ อยู่ล็อกหกนะคะลากลงมาคือหกสามศูนย์แม่นจริงๆนะคะ แม่นถึงที่สุดถึงที่สุด <laughs> นะคะ แล้วบอกได้เลยนะคะว่า เข้าทุกงวดนี่ชื่นใจไหมเข้าทุกงวดยกเว้นเบิ้ลหามค่ะนะคะถ้าเบิ้ลหามเอาไม่อยู่ แต่ถ้าไม่เบิ้ลหามเข้าทุกงวดนะคะ ประมาณนั้นแล้วก็ ถ้าเป็นเป็นถ้า สูตรหนึ่งของเราเนี่ยจะเป็นแนวตั้งนะคะสูตรสองจะเป็นแนวนอนเนาะ สูตรหนึ่งเบิ้ลหามไม่นับนะคะถ้าสูตรสองไม่หวั่นแม้หวั่นมามากจะเบิ้ลจะหามจะตองเอาอยู่นะคะเอาอยู่อย่างนั้นเลยจริงๆนะคะอย่างรอบนี้ก็ไปดูที่ล็อกหกลากลงมาคือหกสามศูนย์แบบนี้ค่ะนะคะประมาณนี้เนาะแต่มันมีเคล็ดลับหรือ ทริคของมันอยู่นิดหน่อยเท่านั้นเองที่สำหรับในการเลือกหรือพิจารณาในการเล่นนะคะเล่นแบบตาสีตาสายยังได้กำไรเลยเอ้าพูดอย่างนั้นเลยอืมนะคะแต่ถ้าเล่นอย่างผู้ผู้มีชาญฉลาด <laughs> ลงทุนแค่ไม่กี่พันนะคะประมาณ สามพัน กว่าบาทกำไร สองหมื่น กว่าบาทเอาไหมเอาไหมนั่นว่างั้นเลยเนาะนะคะอยากได้อย่างนี้ติดต่อหรือติดตามเข้ามาค่ะนะคะประมาณนี้เนาะนะคะรอบนี้หกสามศูนย์ค่ะนี่นะคะขออนุญาตวางละ ส่วนเลขเด็ดเลขเด็ดตาทิพย์ของอาจารย์ต่ายรอบนี้นะคะต้องบอกเลยว่า ด้วยกระแสมันดังอาจารย์เลยต้องเอาแปดใส่นะคะแต่ถามว่าความเป็นแปดมีโอกาสไหมอาจารย์ก็บอกว่ามีจริงๆอาจารย์จะเอาหกไว้ตรงนี้นะคะแต่ด้วยเหตุปัจจัยด้วยกระแสมันดังแล้วเขาเข้ามาอย่างติดต่อต่อเนื่องด้วยไม่เอาถ้าเราไม่ใส่ก็พลาดเราก็โดนอีกเนาะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจเอาแปดใส่แต่จริงๆชอบหกมากกว่านะคะเลขที่เอาคือถึงยังไงมันก็เข้าอยู่ดีเพราะอาจารย์ให้เด่นสามตัวเนาะนะคะก็ออกสาม หก หก สามนั่นเองค่ะนะคะยังไงก็เข้าเนาะแต่อาจจะ เอ่อ อะไรนะอาจจะไม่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 ชัดเจนเพราะว่าอาจารย์จะให้เด่นตัวเด่นตัวรองแล้วก็ตัวกันนะคะตัวเด่นตัวรองตัวกันเนาะตัวกันก็ อาไปออกหกสามตัวนั้นแต่ก็เข้าอยู่ดีค่ะนะจ๊ะอืมนะวางกันเลยเนาะแต่ว่า เอ่อต้องแสดงความดีใจกับกลุ่มของ อันนี้ด้วยอ่าเลขเด็ดตาทิพย์เอ้ไม่พูดไม่ได้ค่ะนะคะ ปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ของปีหกเจ็ดวางตลาดแล้วขายแล้วค่ะใครอยากได้ติดต่อเข้ามาค่ะใครอยากรวยแบบนี้เข้ามาค่ะนะคะอาจารย์ให้เด่นเลขหกกับเลขสามซึ่งมีการคำนวณล่วงหน้าก่อนล่วงหน้าอ่าหวยจะออกนะคะเพราะว่าคำนวณไว้เมื่อปีที่แล้วแล้วเอามาจำหน่ายเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะออกหกสามค่ะนะคะสามตัวบนค่ะหกสามศูนย์นี่ ไม่เท่าไหร่เลยนะมันอาจารย์ต่ายเนี่ย <laughs> นิดนึงนิดนึงเวลามันเข้าต้องอวดหน่อยนะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็ในกลุ่มของ Facebook อาจารย์ให้เก้าสิบออกศูนย์เก้าค่ะก็ต้องดีใจแล้วก็กลุ่ม วี ไอ พี เด็ดกว่าค่ะเพราะอาจารย์ให้ทั้งหกสามทั้งแล้วก็เก้าศูนย์เก้าด้วยนะคะทั้งบนทั้งล่างจัดเต็มจัดเหนียวเต็มเต็มไปเลยพี่นะคะก็ต้องรวยกันอย่างแน่นอนเนาะใครอยากได้เล่มนี้ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหลือจำนวนน้อยแล้วนะคะเพราะว่าในรอบของปีนี้อาจารย์ผลิตมาจำนวนน้อยมากนะคะอาจจะไม่ได้เยอะ เหมือนหลายๆปีที่ผ่านมาเนาะนะคะอยากให้มันหมดไม่อยากให้เหลือ <laughs> อยากให้มันหมด <laughs> น้องเรื่องนะคะประมาณนั้นเนาะใครอยากได้ก็ติดต่อเบอร์นี้เลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ค่ะเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เนาะ นะใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามานะคะอ่าเนาะแล้วก็ในกลุ่มของ วี พี ก็ต้องดีใจโอ้โหหลายคนบอกโอ้อาจารย์วันนี้หนูถูกบนถูกล่างเลยโอ้ยดีใจดีใจดีใจนะคะประมาณนี้เนาะโอเคเรามาดูเรื่องของทักษะกันอันนี้ก็ไม่พูดก็ไม่ได้อีกแล้วล่ะไม่พูดได้ไงอ่ะมันเข้าขนาดนี้อ่ะเนาะเนาะ และอาจารย์มันมันตัวเลขมันเยอะอ่ะจะทำไงอ่ะเอามันมีทริคค่ะมันมีทริคเราจะมีเก็บไว้สอนให้กับกลุ่มของนักเรียนดาวนำโชคเท่านั้นค่ะนะคะแต่ถ้าท่านไม่ได้อยู่กลุ่มกลุ่มของอ่าไม่ได้ไม่ไม่ได้เข้า วี พี อาจารย์ก็จะไม่ได้เน้นเลขให้เนาะดังนั้นเนี่ยมันก็มีต้องมีพิเศษให้กับ วี พี ไม่งั้นเขาไม่ชื่อ วี ไอ พี ค่ะนะจ๊ะอ่า สีน้ำเงินเนี่ยคือรัฐบาลสีชมพูคือออมสินเนาะรัฐบาลอาจารย์ให้สามหกออกหกสามอาจารย์ให้เก้าศูนย์ออกศูนย์เก้าอาจารย์ให้หนึ่งศูนย์ออกศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งอาจารย์ให้ สองเก้าออกเก้าสองเนาะแต่เก้าสองอาจารย์เล่นเยอะต้องพูดก่อนนะคะซื้อลอตเตอรี่เยอะไม่ออกออมสินยิบใจ <laughs> เล่นไหมไม่ได้เล่น <laughs> นะคะแทนไม่ทันเนาะประมาณนั้น แล้วก็งวดนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเป็นเป็นเหตุเป็นปัจจัยของความว่า amazing amazing ไงเหรออาจารย์อันยันเลขวิ่ง <laughs> อันยันเลขวิ่งคิดดูแล้วกันประวัติการไม่เคยมีนะคะอันน่ะอันเลขวิ่งอ่ะไม่มีเนาะเพิ่งจะมาเห็นเนี่ยแหละเนาะอาจารย์ก็งงกันเออ <laughs> เอ่อข่าวตรงเนี้ยมีคนบอกมาอาจารย์ไม่รู้หรอก <laughs> เหรออืมจริงๆนะ ทำอ่ะจริงๆนะไม่ได้หลอกเลย <laughs> นะคะพูดได้ที่ไหนล่ะ นะประมาณนั้นนะคะก็อันยันเลขวิ่งก็ มันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตเลยที่เพิ่งเคยเจอ แต่ว่ากระแสเขาดังดังมากๆเนาะประมาณนั้นบางเจ้าก็แปดไม่รับเลยใครมีแปดมาไม่รับเลย <laughs> เออ ดังจริงๆค่ะดังแต่ออกไม่ไม่ออกเลยสักตัวหนึ่งนะคะอาจจะเป็น หลายๆอย่างกระแสเข้ามาเนาะก็เลยทำให้มีการหักเหกันเกิดขึ้นแต่ความน่าจะเป็นแปดน่าจะมาไหมจันก็ต้องบอกว่ามีโอกาสนะคะมีโอกาสที่จะมาแต่ว่า ด้วยกระแสมันดังเกินนะคะดังเกินมันก็เลยทำให้ถูกหักโค้งหักเหลี่ยมกันเนาะก็เห็นใจนะคะสุดต่อไปทาเคชิ <laughs> นะคะต่อไปค่ะเลขเดี๋ยวก่อนเอาเอาเลขอ๋อเอาเอาอันนี้ก่อนดีก่อน ราศีไหนจะจับเงินล้านค่ะก็แม่เข้าอีกละ งวดที่แล้วงวดที่แล้วเข้าเจ็ดเก้าค่ะนะคะเต็มเต็มตรงตรงเจ็ดเก้างวดนี้อ่ะหกสามตรงตรงอีกละว้าแย่จัง <laughs> นะน้ำมันไส้อีแต่นี่มันน้ำมันไส้เนาะ นะคะประมาณนั้นก็ วันนี้เข้าหกสามในราศีธนูค่ะถ้าใครไม่เชื่อก็ถอยคลิปไปดูได้นะคะยืนยันฟันธงการันตีปึ้งปึ้งนะคะประมาณนั้นเนาะส่วนของเลขดับบนค่ะนะอันนี้ก็ต้องอืมนิดนึงนะคะเลขดับบนค่ะนะคะวันนี้ออกหกสามเรามาสแกนดูกันว่าดับจริงหรือไม่ตุ๊ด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 นะคะก็ ดับของเราเอาอยู่ นี่เอาอยู่อีกละเบื่อจัง <laughs> อย่าเบื่อเลยมันไม่มันเอาอยู่จริงๆเรียกมาเอาอยู่เอาอยู่ <laughs> นะคะประมาณมีหลายท่านบอกว่าอาจารย์ทำไมไม่ทำโค้งสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์ก็อยากทำเนาะ แต่ เวลามันมีน้อย นั่นแหละ อาจารย์ไม่ได้ยึดยึด YouTube เป็นหลักไงเข้าใจเนาะนะคะมันเวลามันมีน้อยนะคะก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนิดนึงเนาะนะคะก็สู้ๆต่อไปคาเคชิ <laughs> นะคะก็จะพยายามหาหาลู่ทางอยู่นะคะเพราะปีนี้อาจารย์จะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะคะจะมีการก้าวหน้าเกิดขึ้นกับกับดวงของอาจารย์เองอาจารย์ต้องกลับปรับปรับเปลี่ยนตัวเองนิดนึงนะคะแต่ ไอยังไม่ติ้งเลย <laughs> ยังคิดไม่ออกเลย I not think คิดไม่ออก ยังคิดไม่ออกนะคะประมาณนั้นเหมือนไฟมันมอดยังไงก็ไม่รู้ <laughs> น่าสงสารตัวเองมากนะคะอ่ะ เราเราเราก็มาดูเลขดับล่างกันเนาะวันนี้ออกศูนย์เก้านะคะมีไหมเอ่ยสแกนกันตุ๊ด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  ตุ๊ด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 นะคะนี่เนาะนะคะก็เป็นเลขดับล่างก็ดับของเราเอาอยู่อีกละ <laughs> นะคะเอาอยู่ตลอดเลยอ่ะคนขอนนะ <laughs> นะคะอ่ะต่อไปค่ะอุ้ย <laughs> นะคะเลขดับล่างงวดของวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะอาจารย์ให้ดับ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ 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 แปด เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สาม สี่ แล้วก็หนึ่ง สามค่ะนะคะอ่ะ แคปหน้าจอกันไว้เก็บไว้ดูนะคะหนึ่ง สอง สามแคปเจอ หนึ่ง สอง สามแคปเจอ หนึ่ง สอง สามแคปเจออ่าอาจารย์ว่าน่าจะทันเนาะขออนุญาตวางแล้วนะคะ อ่าในส่วนของตรงนี้ค่ะก็ อ่าเขาเรียกว่า จากประสบการณ์จริงๆต้องพูดเลยนะคะว่าจากประสบการณ์จริงๆเพราะว่าอาจารย์ใช้เวลาเนี่ยเนี่ยเข้าปีที่สิบเจ็ดแล้วว่าคิดเอาแล้วกันนะคะเพราะว่าอาจารย์ศึกษาตั้งแต่ปีสี่สิบเนาะศึกษาตั้งแต่ปีศูนย์เนี่ยหกเจ็ดแล้ว <laughs> นะคะสิบเจ็ดปีแล้วสิบเจ็ดปี แห่งความหลังได้ไหม <laughs> ไม่ได้นะไม่ใช่เพลงมันแต่ก็เอาได้อยู่นะคะก็ใช้ประสบการณ์ความรู้ความสามารถต่อยอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจากปี ช่วงที่กระแสดังสุดๆของอาจารย์เลยเนี่ยน่าจะเป็นปีหกหนึ่งนะคะซึ่งเป็นช่วงของการที่คลิปตัวเนี้ยไม่มีใครทำนะคะอาจารย์เป็นผู้บุกเบิกในช่วงของตอนนั้นเมื่อปีหกหนึ่งเนาะการเอาโหราศาสตร์มาจับเป็นเลขหวยอะค่ะไม่มีอาจารย์เป็นผู้บุกเบิกคงละเลยอ่ะ <laughs> นะคะแต่ว่าพอมาระยะหลังเนี่ยก็โอ้โห เยอะแยะเลยคนเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะคะก็อาจารย์ก็ภาคภูมิใจแล้วก็รู้สึกเป็น happy นะคะที่สามารถเอาวิชาความรู้ที่เองศึกษามาเนี่ยเข้ามาศึกษาตรงจุดนั้นเนาะแล้วก็ต่อยอดมาเรื่อยๆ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 จนเกิดความแกร่งกล้าขึ้นมานะคะไม่งั้นคลิปของเราจะไม่มีทางเข้าทุกคลิปทุกคลิปค่ะ นะคะแม่นเหมาะเนาะนะคะอย่าขี้โม้เอาเรื่องอื่นมั่งโอเคค่ะนะคะสำหรับท่านที่อยากจะเข้า วี พี นะคะหนึ่งเส้นนะคะแนะนำเป็นไหมไหมไหมเศรษฐีเนาะทำไมล่ะคะก็เศรษฐีถึงใช้กันไอ้ฮะเกี่ยวไหมเนี่ยไม่เกี่ยวนะคะ จะมีตัวเลขขึ้นค่ะนะคะก็จะทำให้เนื่องจากตัวเกล็ดของมันนะคะมันจะเป็นตัวเลขขึ้นมาพอเราสวดมนต์ปุ๊บเลขมันจะขึ้นเราก็สามารถเอาเลขตรงนี้ไปเสี่ยงโชคได้นะคะหรืออาจจะเป็นพี่ไทเกอร์ไอเดชอำนาจบารมีนะคะหรือหินถูกหวยค่ะใครบอกว่าอู้ฉันไม่เคยมีโชคลาภเลยลองซื้อหินถูกหวยไปดูนะคะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นหินไพไลท์ซึ่งจะทำให้หินไพไลท์เป็นแร่แร่ชนิดหนึ่งที่อ่าช่วยเหลือในเรื่องของการดูดซับดูดโชคลาภเงินทองนะคะหรือจะเป็นอันนี้ค่ะปีเสียเปลี่ยนสีเวลามีโชคลาภเกิดขึ้นมามันจะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงหรือสีชมพูนั่นเองนะคะหรือจะเป็นอันนี้เลยค่ะปีเสียนะคะหยกน้ำผึ้งหมายถึงเรื่องของการเงินหมุนเวียนได้ไหมได้โชคลาภทางด้านการเงินได้ไหมได้เช่นเดียวกันมีทั้งแบบตัวเดียวและก็สองตัวนะคะตัวผู้ตัวเมียเนาะใครอยากได้ก็ ติ้งกังเข้ามานะคะมีหลายแบบเลยค่ะพิมพ์คำว่าขอดูรูปนะคะแล้วก็ อาจารย์จะส่งรูปเข้าไปให้นะคะนะหรือท่านอยากจะได้ปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ท่านที่รอที่จะรอโปรโมชั่นเนาะก็บอกก่อนนะคะไม่น่าจะถึงช่วงของโปรโมชั่นเพราะจำนวนเหลือน้อยลงแล้วนะคะก็อยากได้ก็ติดต่อเข้ามาเนาะหนึ่งเล่มนะคะได้ก่อนรวยก่อนค่ะคิดง่ายๆนะหนึ่งเล่มนะคะราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนาะนะคะติดต่อที่เบอร์นี้ค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ค่ะเป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ ไอ ดี ไลน์ เนาะอยากได้อะไรเข้า วี พี กริ๊งนะคะเข้ามาอาจารย์ขอดูรูปอยากจะดูดวงอาจารย์ขอเช็คดวงค่ะอยากจะซื้อปฏิทินสั่งปฏิทินค่ะอยากได้อะไรเข้ามาค่ะอาจารย์ขอเลขที่บัญชีบุญก็ได้เลยค่ะตอนนี้อาจารย์มีบุญสองอันอยู่นะคะก็คือบุญของการสร้างหอระฆังของวัดระฆังนะคะที่เพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดเนาะ แล้วก็อีกบุญหนึ่งนะคะก็คือบุญ ที่วัดเขากวดจังหวัดราชบุรีก็คืออ สร้างแท่นแท่นวางอะไรนะ <laughs> ลูกแก้ว <laughs> ติดอยู่ที่ปากพูดไม่ออก <laughs> ลูกแก้วอะค่ะวางแท่นไว้ที่ตรงหลวงปู่ทวดที่ตอนนั้นเราร่วมกันทำกันเนาะแต่ยังไม่สำเร็จครบถ้วนบริบูรณ์ยังขาดปัจจัยอีกจำนวนเยอะเลยนะคะหลวงพ่อท่านก็เมตตามาว่าโยมเนาะก็บอกต่อ <laughs> นะคะเดี๋ยวงาน ปัจจัยตรงนี้ค่ะอาจารย์จะไปทอดพระป่าที่วัดเขากวดนะคะประมาณนั้นท่านใดอยากจะร่วมบุญกับอาจารย์ก็เชิญได้เลยนะคะร่วมบุญทอดพระป่ากันที่วัดเขากวดเนาะแล้วก็วัดระฆังนะคะพรหมพรหมรังสีท่านใดอยากร่วมบุญก็พิมพ์คำว่าขอเลขที่บัญชีบุญเดี๋ยวอาจารย์ส่งไปให้ร่วมบุญกันจะได้รวยๆนะคะโดยเฉพาะคนที่ ทำอะไรแล้วเหมือนติดติดขัดขัดไม่ราบรื่นดีทำเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างองค์พระถือว่าโลก จะโอเคเลยนะคะก็จะทำให้เจ้าชะตามีปัญญาเลิศทำอะไรก็จะเหมือนมีทางออกอยู่ตลอดเวลานะคะประมาณนั้นแล้วการสร้างหลวงปู่ทวดท่านก็ได้ชื่อในเรื่องของความแคล้วคลาดปลอดภัยเรื่องเมตตามหานิยมด้วยดังนั้นสร้างท่านไว้ เป็น อะไรนะเป็นกุศลให้กับตัวเองนะคะประมาณนั้นแล้วก็ หอเจดีย์เนี่ยค่ะใครอยากร่วมบุญก็ขอเชิญนะคะก็กำลังลงเสาเข็มอยู่ป้องป้องป้องโอ้โหดังลั่นเลยแถวหลังบ้านอาจารย์เนี่ยป้องป้องป้องนะคะก็ร่วมกันเนาะก็อาจจะเป็นเงินปัจจัยในการทอดพระป่ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กำหนดเวลาเดี๋ยวอาจารย์จะแจ้งให้ทราบอีกที่หนึ่ง สามารถรวบรวมมาก่อนนะคะกำหนดเวลาเดี๋ยวอาจารย์แจ้งให้อีกทีหนึ่งเนาะเร็วๆนี้แหละค่ะนะคะเชิญได้เลยเนาะค่ะก็อาจจะใช้เวลาเยอะแล้วอาจารย์อาจจะต้อง bye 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 <laughs> bye อีกละเนาะก็ซินเจียอยู่อีซินนี้ฮั่วไช้นะคะขอให้ทุกคนร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงปังปังทุกงวดทุกงวดค่ะสวัสดีค่ะ